ตอนนี้เรากำลังจะไปไหนป๊า
ชายเมียง
เชียงใหม่ ก็
ไปขึ้นเครื่องบิน
เรากำลังจะไปขึ้นเครื่องบินประมาณ8 โมง กว่าๆแล้วก็เราต้องแต่ขึ้นในประเทศมันจะเช็คอินเร็วกว่านอกประเทศเลยแบบตื่นสายได้ แต่ว่าใช้เวลาแต่งหน้านานไปหน่อยเพราะฉะนั้นก็
แต่งแล้วเหรอ
แต่งแล้วจ้า โอเคงั้นก็เดี๋ยวเจอกันที่ airport นะบ๊ายบาย
ฝนตกด้วยวันนี้ เดินไปที่ gate เรา gate อะไร
Gate อะไร B7 Gate B7
B7 แล้วเดี๋ยววันนี้เราบางกอกแอร์เวย์เราไปไหน
จะไปกินซีซ่าสลัด
มีเหรอ
ก็เราปกติที่ป้าเคยพาหนูไปเอ้ย เราคิงพาวเวอร์
ไม่ใช่เรานี่
หิว
เรานี้มีข้าวต้มมัด
อ๋อ งั้นเดี๋ยวไป ดู เพิ่ง7 โมงเอง ยังชั่วโมงกว่า อ๋อเหรอ ฮะ ก็ใช่ไง ไม่เราก็แบบให้ เราต้องขึ้นท้ายๆจะได้ไม่ต้องรอนาน ฮะ อ๋อ
gate กว่าจะเดินถึง
แป๊บเดียวเอง วิ่งเลย ใช่ กำลังจะไปเข้าเล้ากันนะคะ ว้าย
ไป
หมีน่ารักมาก ทำท่าตาม
เราต้องรีบไปแล้ว
แบงคอกแอร์เวย์ ข้าวต้มมัด ไม่ชอบถั่ว กินแต่ข้าว อร่อย พอแล้ว ข้าวต้มมัด คุกกี้ แล้วก็เค้กวานิลา
แล้วก็แซนด์วิช
กันน้ำ
ทูน่ายำแฮมชีส น้ำส้ม
พูดอะไร
ไม่มี
อ้าว
ล้างมือด่วน อยู่ไหน ตอนนี้เราก็อยู่ที่ท่าอากาศยานเชียงใหม่แล้วเรากำลังจะไปกินร้านอาหารเช้าที่ร้าน The Moon Eatery แล้วเราเดี๋ยวเราก็ไปเดินข้างนอกกันดีกว่า
อากาศเป็นไง
อากาศดี ดีกว่ากรุงเทพเพราะว่า คนน้อยกว่าแล้วก็ ป่าไม้เยอะกว่า โอเคตอนนี้เราก็ออกมาจากสนามบินเชียงใหม่แล้วนะทุกคนแล้วก็เรากำลังจะไปกินร้าน The Moon Eatery แล้วก็เจอกันที่นั่นนะบ๊ายบาย นี่เราก็อยู่ที่ร้าน The Moon Cafe and Eatery แล้วนะทุกคนก็เข้าไปดูในร้านกันเลย บาย อันนี้ ในร้านเราสั่ง Sun Breakfast
แช่นานๆ มันจะได้พินิจพิจารณา
เราถ่ายให้ซู
คาโบนาร่า
คาโบนาร่า
เป็นโทสต์
น่ากินมาก โรย
คนละจานเลย นี่เราอยู่ตรง หน้าร้านของ ร้าน pluto ร้าน pluto ด้านหน้าจะเป็นประมาณนี้ แบบนี้เลย จุดถ่ายรูปเยอะมาก คุ้มแบบซื้อน้ำสักแบบ ตามจำนวนคนที่มาแล้วก็ไปถ่ายรูปแบบ ไม่อั้นไปเลย คุ้มมากแนะนำร้านนี้ นี่ก็คือห้อง 8302 ที่เราอยู่นะทุกคน โรงแรมนี้ชื่อว่า hotelmayu ด้านนี้ก็จะมีพวกตู้เซฟแล้วก็น้ำดื่มแล้วก็ตู้เย็น แล้วก็ด้านนี้ก็จะเป็นโต๊ะทำงาน ด้านนี้จะเป็นระเบียงที่ออกไปดูวิวได้ ห้องนี้จะมี2เตียงนะทุกคน จะมีเตียงเล็ก1เตียงแล้วก็เตียงใหญ่1เตียง ส่วนห้องน้ำก็จะเป็นมีส้วมแล้วก็ shower แล้วก็ bathtub ซึ่งสามารถแบบอาบพร้อมกันได้เลย โอเครีวิวห้องก็จะมีประมาณนี้นะทุกคนก็มาอยู่กันได้ราคาไม่แพง ห้องน้ำดีด้วย โอเค บ๊ายบายทุกคนตอนนี้เรากำลังจะไปร้านดงมาดาม แต่ว่าร้านนี้ถ้าจะจองต้องจ่ายเงินครึ่งหนึ่งของราคาทั้งหมดก่อน เพราะว่าเพื่อเป็นการยืนยันว่าเราจะไปจริง
ตอนนี้เราก็อยู่ที่ดงมาดามแล้ว เสียงค่อนข้างดังนิดนึงเพราะว่าฝนตกหนักมาก เขามีแบบร้านทำเล็บด้วยนะ เขามีทั้งร้านทำเล็บร้านอาหารเลย
เรากำลังจะไปร้าน StayWild&Cafe
ไม่แตก
แม่แตง ก็ฝนตกหนักอยู่ แต่เพิ่งเบาเมื่อกี้ ก็หวังว่าไปที่นู่นก็ไม่หนักกว่าเดิมแล้วกัน เพราะว่าถ้าหนักก็คงลงรถลำบากนิดนึง ก็เดี๋ยวเจอกันที่นั่นนะ บ๊ายบาย นี่ทุกคนนี่ก็คือทางเข้านะ ทางเข้าของภูดินอินหมอก นี่ทุกคนนี่ก็คือ บ้านของเรา ซึ่งมีชื่อเรียกว่า ภูดินอินหมอก ทางเข้าก็จะเป็นประมาณนี้เลย แล้วก็แบบ เดินลงมา ก็จะเจอกับ วิว ซึ่ง ว้าวซ่ามาก คือเข้าใจนะที่นี่เน้นวิว แต่ไม่คิดว่าจะเน้นขนาดนี้ โอเค แล้วก็ ด้านนี้ก็จะเป็นโซนครัว แล้วก็เขาจะมีให้ ปิ้ง พวกหมูบาร์บีคิวได้ด้วย ส่วนด้านนั้นก็จะเป็น ไมโครเวฟที่ปิ้งขนมปัง แล้วก็จานชามให้ แล้วก็มีซอสให้ด้วย ส่วนทางด้านนี้ ก็จะเป็นแคร่ ที่ นั่ง อย่างนี้ได้เอาไว้บ้างแบบชิลมาก ชิลเลย ด้านนี้ก็จะเป็น โซฟา แล้วก็ อ่าง จากุซซี่
เขามีแล้วเขามีแล้วแต่มันไม่มีแบบ
ด้านนี้ ก็จะเป็น เตียงใหญ่เตียงหนึ่ง แล้วก็ลำโพงให้ด้วย ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นโซฟา แล้วก็เตียงเล็กที่หนูจะนอนคืนนี้ แล้วก็โต๊ะ แบบในบ้านสำหรับแบบ คนไม่ชอบแดด แล้วก็โซน ขนมที่เขาเอามาให้ แล้วก็แต่ว่าอันนี้น่าจะกินฟรีหมด แล้วก็ พวก อุปกรณ์น้ำต่างๆ ตู้เย็น
อันนี้คือเขามีแค่น้ำเปล่าให้นะทุกคน พวกนี้คือต้องซื้อกันเข้ามาเอง เพราะว่าข้างบนตอนขึ้นดอยแล้วคือจะไม่มีร้านสะดวกซื้อเลย ด้านนี้จะเป็น ห้องส้วม ห้องส้วมที่นี่จะแยกกับห้องอาบน้ำนะทุกคน แล้วก็มี อ่างล้างมือ2อัน แล้วก็ การสัมผัสธรรมชาติแบบเต็มรูปแบบกับการอาบน้ำ แล้วก็ทางนี้ เปิดออกไปก็จะเจอทางเดิมแต่ว่า shower ก็คือเขาจะให้เดินมาได้ไงแบบไม่ต้องกลัวใครเห็นอยู่แล้วเพราะว่า กลางดอยขนาดนี้ โอเค รีวิวห้องก็จะมีประมาณนี้นะทุกคน บ๊ายบาย นี่แล้วก็อยู่ที่ อนุสาวรีย์ครูบาศรีวิชัยมาไหว้พระกัน เรากำลังจะขึ้น กระเช้า สูงเลย นี่เราก็อยู่ที่ร้าน TheBaristro at Train Station นี่ก็เป็นวันสุดท้ายแล้ว เพราะว่าเดี๋ยวหลังจากกินอันนี้เสร็จเดี๋ยวเราก็ต้องไปหาข้าวกินก่อนขึ้นเครื่องบิน เพราะพรุ่งนี้มีเรียน แล้วก็น้ำอันนี้เป็นชื่อว่า Pink Panther ก็ออกรสชาติหวานๆ เปรี้ยวๆ อร่อย แล้วก็นี่คือบรรยากาศรอบๆ นะคะ เป็นประมาณว่า อบอุ่น เพราะว่าตอนทางเข้าข้างหน้าจะเป็นรางรถไฟ แล้วก็ให้เขาเข้าแบบจัด decoration ให้ไปแท็กถ่ายรูปกันได้ โอเค งั้นร้านนี้ก็แค่นี้นะทุกคน บ๊ายบาย